คลิปนี้ถึงเพื่อนๆที่มีเป้าหมายปีใหม่เมื่อต้นปี แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะ เพราะว่าเราเองก็เป็นคนนั้นเหมือนกัน ในคลิปนี้เนี่ยอยากชวนมาคุยกันนิดนึง ถ้าเกิดใครรีบปัดทิ้งได้เลยนะ เพราะเราจะคุยนานนิดหน่อย ขอเกริ่นแบบนี้ก่อน ที่พูดถึงเป้าหมายเมื่อตอนปีใหม่เนี่ย เราเองก็มี คืออยากจะทำโปรเจกต์ ห้าสิบ เป็นโปรเจกต์ที่พัฒนาตัวเองใน ห้าสิบ วัน เราอะตั้งชื่อโปรเจกต์นั้นว่าตีสนิทกับนายวินัย แต่เราอะก็ยังทำไม่สำเร็จนะ ปีเนี้ยเราเลยแบบ เอ้ย มันยังมีเวลานะ ตอนนี้เดือนสิบใช่ปะ ถ้าบวกอีก ห้าสิบ วันเนี่ย ก็ประมาณเดือนนี้ แล้วก็บวกอีกเดือนหน้า แล้วก็บวกอีกประมาณ เจ็ดแปด วันของเดือนธันวาใช่ไหม มันก็ยังแบบ อ่ะ พอได้ผลลัพธ์อะไรบางอย่างในชีวิตแน่นอน ซึ่งในโปรเจกต์ ห้าสิบ เนี่ย เท่าที่เราศึกษามานะ มันจะมีทั้งหมดอยู่ แปด ข้อ เราจำได้ไม่หมดนะ แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นข้อความตรงนี้ให้ แต่มีอีกข้อหนึ่งที่เราตั้งใจมากๆเลยก็คือเราอยากจะเขียน Mindful Reflection เล่มนี้ ให้ได้ ห้าสิบ วัน โดยเราอ่ะจะมาเขียนว่า หนึ่งวันเราเจอเรื่องอะไรมา เราจะมาเขียนกับเพื่อนๆในช่องนี้เลย วันละ สิบห้า นาทีแบบ uncut uncut เลยนะ คือเจออะไรรู้สึกอะไร มีเรื่องอะไรได้แนวทางยังไง เราจะเขียนแบบนั้นไปเลย แล้วก็คุยกับเพื่อนในนั้นไปเลย แบบ uncut ไปเลย เพื่อที่จะได้มาเบาใจด้วยกัน เพราะว่าช่องเราเนี่ยคือเขียนเพื่อใจเบาใช่ไหม มีเรื่องอะไรทั้งสุขหรือทุกข์ก็ตามเนี่ย แต่มันยังอยู่ในใจมันอึดอัดมันแปลกๆเนี่ย เราจะมาเขียนแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันใน ห้าสิบ วัน ซึ่งตัวเล่มนี้มันจะใช้ได้ทั้งหมด สามสิบ วันนะ เพราะว่ามันมี สามสิบ แผ่นตัวที่เป็นตารางเมื่อกี้ มี สามสิบ แผ่นแล้วก็มีหน้าเปล่าให้เราเขียน ถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากจอยโปรเจกต์นี้ด้วยกันนะ โปรเจกต์ ห้าสิบ แต่ขอตั้งชื่อให้มันน่ารักหน่อยละกัน ให้เป็นโปรเจกต์ตีสนิทกับตัวเองแล้วกัน เออ โปรเจกต์ตีสนิทกับตัวเอง เพราะว่าเนี่ยเราเขียนใช่ไหม เราตีสนิทกับตัวเอง เวลาที่บางครั้งเราไม่ชอบตัวเองยังไง เรามาทำความรู้จัก มาทำความเข้าใจกับตัวเอง นะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สั่งซื้อสมุดตรงนี้ได้ แล้วมาเขียนไปด้วยกัน เรามีแผนจะเริ่มวันศุกร์นี้ วันศุกร์นี้ก็คือวันที่สิบใช่ไหม อ่ะ วันศุกร์เนี้ยวันที่สิบ ถ้าเพื่อนๆ โอ้โห สิบเดือนสิบพอดีเลยนี่หว่า นั่นแหละ มาเลยนะ มาเลย ก็มาจอยกัน แล้วเราก็จะปล่อยคลิปอันแรกไปให้ทุกคนได้มาเขียนด้วยกัน ก็เจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย